ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอหล่มเก่านะคะ เป็นขนมจีนแม่บุญมีนะคะ เขาจะเป็นขนมจีนสมุนไพรแบบนี้เลย สีสันดีมาก แล้วทุกคนดูนี่ค่ะ ผักนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟ ก็จะเป็นผักสดนะคะ แล้วก็ผักลวก แบบนี้นะคะ จะมีไข่ต้มนะคะมา แล้วก็ที่น่ารักมากๆก็คือจะมีน้ำยาแบบใส่หม้อดินมาให้เราแบบนี้เลย3น้ำนะคะ อันนี้น้ำยากะทิแน่เลย น้ำยากะทิ อันนี้ น้ำยาน้ำพริก แล้วก็ตรงนี้ เป็นน้ำยาป่า นี่นะคะ น่าทานมากๆเลย
สำหรับเซตนี้นะคะ ขนมจีน1กระจาดนะคะ แล้วก็น้ำยา3อย่างนะคะ ผักสดแล้วก็ผักลวกนะคะ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 90 บาทนะคะ น้ำยาเราสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าไม่พอก็เติมได้เลย ราคา 90 บาทยังไม่รวมไข่ต้มนะคะ
แล้วก็พวกของทานเล่นก็จะมีไก่ทอดนะคะส้มตำอันนี้ก็คือสั่งแยกมา แล้วก็มีอันนี้เป็นกุนเชียง น่ารักดี ไว้ทานแกล้มได้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ เอาสีเขียว สีเขียวน่าจะเป็นใบเตย
เดี๋ยวลองน้ำยากะทิก่อนนะคะ ตักไปเลยค่ะ 1ช้อนช่ำๆ ราดลงไปแบบนี้
ทานกับผัก
เดี๋ยวเราจะทานกับผักลวกนะคะ ก็ใส่ผักลวกลงไปเลย
มาถึงหล่มเก่าแล้วนะคะ ต้องทานขนมจีน ฟินมาก
ถ้าใครผ่านมาทางหล่มเก่านะคะ ก็อย่าลืมแวะทานขนมจีนแม่บุญมีนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย อร่อยมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีการทำขนมจีนเส้นสดแบบนี้เลยนะคะทุกคน